สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่อง การปรับรูปที่ส่งใน Line ให้ชัดขึ้นนะครับ แล้วก็การเพิ่มสีสันในรูปที่ส่งเนี่ยให้ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตรงที่แอปพลิเคชันของ Line เลยนะครับ เอ่อด้านล่างแอปของผมเนี่ยจะอยู่ด้านขวามือนะครับ พอเห็นแอปพลิเคชันของ Line แล้วนะครับ ก็ให้กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเข้าไปหน้าแรกเนี่ยจะให้เลือกที่หน้าหลักนะครับ หน้าหลักให้มองไปด้านบนนะครับ มีรูปฟันเฟืองการตั้งค่ากดไปนะครับ เสร็จแล้วก็มาหาคำว่า รูปและวิดีโอ พอเราได้รูปและวิดีโอนะครับ ก็แตะเข้าไป เสร็จแล้วด้านบนนะครับจะมีคำว่าคุณภาพรูปที่ส่งนะครับ เราแตะเข้าไป พอแตะเข้าไปเนี่ยมันจะมีข้อความขึ้นมาว่าความละเอียดสูงกับตอนนี้ที่เราใช้อยู่ก็คือความละเอียดมาตรฐาน เราไปแตะที่คำว่าความละเอียดสูงนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะระบุแล้วนะครับว่าด้านด้านบนด้านหลังนะครับ จะระบุว่าความละเอียดสูงโอเค ตอนนี้เราก็กลับมาหน้าหลักก่อนนะครับ กลับมาหน้าหลักก่อนนะครับ โอเคมาอยู่หน้าหลักแล้วนะครับ ให้มองไปด้านล่างนะครับ มองไปด้านล่างคำว่าแชทนะครับ แตะคำว่าแชทเข้าไป เสร็จแล้วปั๊บ เออเราจะส่งรูปให้ใครนะครับ เราก็ผมยกตัวอย่างอันนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเค อันนี้เป็นรูปที่ผมเพิ่งวาดมานะครับ ที่เห็นหัวใจเนี่ย เดี๋ยวทำไงลองดูนะครับ หนึ่ง เลือกรูป สอง มาแตะด้านขวาที่เป็นตัวดินสอนะครับ ที่มีหลายๆสีนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย มันจะเป็นรูปภูกันที่เราอยาก อยากจะใช้ยกตัวอย่าง ผมใช้ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมมาแตะตรงที่มีหลายๆสีนะครับ เสร็จแล้วผมก็มาเลือก เอ่อผมเลือกสีสีน้ำตาลก็แล้วกันครับ พอเลือกสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ แตะกลับมา เสร็จแล้วให้กดไปตรงภาพนะครับ ให้ใช้นิ้วนี่นะฮะ กดไปตรงภาพเสร็จแล้วก็วาดตามที่เราอยากจะวาดนะครับโอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วถ้าเรียบร้อยเสร็จก็ ไปกดด้านบนนะครับคำว่าเสร็จสิ้น นะครับ แล้วมากดด้านล่างนะครับที่เป็นลูกศรสีน้ำเงิน ด้านล่างสุดเลยนะครับกดไป เท่านี้แหละครับ รูป ที่เราเพิ่มสีสันก็ได้ส่งไปหาเพื่อนๆของเราเรียบร้อยแล้วนะครับส่วน จะ เพิ่มรายละเอียดยังไงเนี่ยก็ลองไปดูกันเองนะครับ เอาตามความเหมาะสมนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่าน นะครับ ก็ หวังว่าคงมีประโยชน์โอเคครับสวัสดีครับ